จากปรากฏการณ์ผู้สาวขาเลาะอันลือลั่นสั่นสะเทือนวงการเพลงลูกทุ่งอินดี้จนถึงปรากฏการณ์ใหญ่ล่ำดังสถานปัตตภีจากตลาดอินดี้สู่ตลาดอินเตอร์ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทย กระแสฮอตฮิตติดลมบนขวัญใจมหาชนยืนหนึ่งยืนยาวเก้าปีไม่มีแผ่วพร้อมแล้วที่จะมากระชากหัวใจของคุณ ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับซุปเปอร์สตาร์อินดี้เบอร์หนึ่งของเมืองไทย ลำไยไหทองคำ
สวัสดีค่ะ จำได้บ่ตอนที่เราเอาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มักซนอันน้องไปนั่งมากระโดดเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระซนน้องไปน้ำตั้งแต่เช้าเอาจนว่าค่ำจนเงินไหลไกลดอก ให้สิคิดว่ามือนี้อาสิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วเอากระตังดอนอากระตังนานมาแล้วได้ดีแต่เฮาเอาสองคนนั้นบ่ได้สนกันไปออกไปนั่งมากระโดดคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่งไปนั่ง เดอดิ้งอันดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอเด้งเด้อน้องเด้งเด้อเอาเดียงดังมันก็สิ้นทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนหูเด้อดิ้งอาดาดา ยังอยู่ดีไหมคะ อยู่ดีนะ โอเคมันไม่ชินนะสิวันนี้หัวสูงเป็นพิเศษ น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะไปนะ เดอดิ้งอันดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอเด้งเด้อน้องเด้งเด้อเดียงดังมันก็เสียทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทัง มันทัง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 ตอนหูเดอดิ้งอาดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ๆสวัสดีแฟนๆแล้วก็สวัสดีแดนเซอร์ลำไยทุกคนนะคะ โอ้ย วันนี้ตรีมเราเป็นตรีมหน้าห้านม้วนหน้าห้านหมอลำแบบจอยๆ
อ่าฮะ
วันนี้หนูก็เลยแต่งมาในตรีมให้มันตรงตรีมนะคะ
ครับผม
อ่า
อ่าเป็นการผสมผสานระหว่างหมอลำหมู่
ครับ
แล้วก็หมอลำซิ่ง
อ่า
อ่าแล้วก็จะบอกว่าไม่ไม่เคยทำผมแบบนี้มาก่อนหนูทำผมตั้งแต่บ่ายสาม
อ่า
จนถึงเวลาขึ้นหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีตอนนี้สิ่งเดียวที่อยากจะพูดเลยคือ
อ่า ว่า
ว่า
หนักหัวมาก หนักหัวมากวันนี้อาจจะเต้นแรงไม่ได้เพราะว่าเกรงว่าหัวที่ใส่มาเนี่ยมันอาจจะหลุดได้
อ่า
ฝากพี่ๆเต้นแทนหน่อยได้ไหมคะ
นี่ไงเราก็รำแบบนางเอกหมอลำอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
หย่อนค่อย
กูยังงงอยู่เลยว่าคือเขาใส่ทั้งคืนเขาอยู่กันได้ยังไงหนักมาก แล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่สอนรามน้ำเพชรนะคะแล้วก็อันนี้ยืมหยิบยืมบูติกเป็นการหยิบยืมบูติกยืมเข้ามาสวยไหมคะ สวยไหม ขอบคุณพี่น้ำเพชรด้วยนะคะที่ให้หยิบยืมบูติกในครั้งนี้ เออโอเคคุณเดม
ๆครับ
วันนี้คนหล่อนะอย่ามาใกล้
อ๋อ นึกว่าจะ
มาใกล้
นึกว่าจะให้ประคองหัวช่วย
ไม่ต้อง
มันเหมือนงานแต่งเลยอะ
ไม่แล้วคือแล้วคืออย่าอย่าว่าหนูบ่นนะขอพูดนิดนึงคือนั่งรถตู้มาแต่งตัวลำบากมากเลยยืนไม่ได้หนูทำอย่างเงี้ย ยืนไม่ได้จังหวะจะขึ้นรถตู้ด้วยความเคยชินไงก้าวขาปกติขึ้นปกติวันนี้ขึ้น
อ่ะ <laughs> เกือบไม่รอดถึงงาน
เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ถุงมือติดหัวด้วยโอเคแดนเซอร์พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อม
ขาเลาะอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยเลย ฝากหน่อย โอ้ เขาแค่ผู้สาวขาหล่อบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ กันบอกกันบ้านบ่เคยมีขอสอบเสียเอาบ่ได้ยังบ่แต่ว่าหู วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั่นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่จอบแนมซอง เบิ่งง่ายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแห หัวอายไม่เขาน้องกะสิบอขอแข็งบ่อาจสิไปใหญ่แต่ว่าน้องขอสแตนบายช่วยหน่อยซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้อันนั้นคิดจังใดติดรอยังพอแค่ใดแต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็นสักเป็นจังใดดอกไปบ่เรียนยาโหแต่ว่าเอามาอยากเห็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นละเป็นเพียงนายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลา สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลา อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาลา สีสมไม้บอย เดี๋ยวมา บังคักบังแน่ถึงลาคิดจึงได้ก็ให้บอกมาบังคิงบังหุ่นบังหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกรู้สึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้จอกไข่แดงเป็นผู้ใดมาแน่อำเบิงเป็นผู้ใดมาซ้อมเบิงถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลเป็นละผู้ใดมาแน่อำเบิงเป็นละผู้ใดมาซ้อมเบิงสิหักปันใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแปแกอายแน่มาก็อ่อนแน่แหละเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แกอายแน่มาแกอ่อนแน่แหละเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพโอเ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 อแกอายแน่มาแกอ่อนแน่แหละเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แกอายแน่มาแกอ่อนแน่แหละเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ละลา แค่ไอแน่มาก็ออนเอเล่มึงบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็ออนเอเล่มึงบัดได้หัวใจสิเพสิเพเอ้าสิเพโอเอ แค่ไอแน่มาก็ออนเอเล่มึงบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็ออนเอเล่มึงบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ละลาย ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก้อนให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก้ความออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก้อนให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก้ความออกมานวดให้แน่โอ้ย กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยอาเจ็บมองได้สมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจให้จังไดบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยอาเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทางทั้งทางเจ็บทางไต ต้องเฮ็ดแนวใด
ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหม ชูมือขึ้นมา สองมืออยู่ไหนคนโสดทั้งหลาย ชูขึ้นมาสูงสูง พร้อมกัน โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะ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 โอโอฮะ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 โอ โอ โอตัวดอกสะแบงพอถึงบ่ายแรงก็รวงก็โรยฝนบ่ตกบ่โหยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลถึงบ้านบ่เมื่อจากไปดนโอฮาโอละนอ
โอ้โห ละนอ
หินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงเฮายังเฮายังห้องเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามบันบางเป็นไรโอฮาโอโอละนอยังอ่ะ
โอ้โห ละนอ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย
หาย
เอาคืนหวนมาแผ่นดินอีสานกระโดดมา เอาบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟเคยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าเคยฝนมันตกตกแห้งแห้งที่มึกแดงเป็นนุ้ยตกอุ้ยอุ้ยที่มึกอุ้ยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ เอาบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาไม่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาได้น้ำเกินสึกครากลับคืนมาเราก็ต้องสึกทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ ช่วยกัน โอฮะโอฮะโอฮะโอ ดังๆโอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะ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 โอ โอ ของแท้ของแท้ส่งเสียงหน่อย
นักร้องไส้มาคือพอซาลี่แถวบ้านเนี่ย
ของแท้แท้ว่าของแท้ แท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
แกโคตรเทละแกเทสุดเราประจันมองสะดุดแกโคตรเทละแกเทสุดเราประจันมองไม่หยุดแกเทจริงอะโป่ยเลยตั้งไอ้นางนางติงอะโป่ยเลยชักกระโปกลิงของแท้บอกเลยละของจริง
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่ากูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูน่ะถีบแท้กูน่ะถีบแน่มึงต้องโดนถีบหน้ากูแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้
ของแท้ ของจริงไม่เรามึงก็ดูทั่วกูจะถีบดามึงมึงจะมา
ของจริงไม่เหลามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมารัวผลกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วกระดึงมึงกระแทกแหกหน้าแล้วก็ถีบมึงกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกไปกระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดมึงกระแทกกระช้อนแล้วก็ช้อนกระแทกกระโถกกระถากกระโถกกระแทกมาของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า ขอเสียงคนมากับเพื่อนไม่ได้มากับผัวเลยครับผม
ช่วยด้วยหนักหัว แกนั้นของแท้แกบอกว่าแกมีของแกฉันก็เลยต้องลองไปบอกแม่ของกระตังสองร้อยให้มาแกฉันยืนงงกันทำสมโคตรแน่วะแกเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้อะแกบอกฉันให้ฉันน่ะไปดูว่าฉันอัดเพลงกับพี่โตซามูอะฉันเมาอยู่ในสตู
แค่รู้ฉันนั่นของแท้เรื่องวงเรื่องเนี้ยฉันไม่กลัวแน่ๆสาวมาเป็นสิบฉันจะเอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันกูเสียดายแย่ของแท้ของแท้เดี๋ยวคุณรักของแท้เดี๋ยวคุณรักของแท้
หนูบอย
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
ฮะ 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 ฮะเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย มันเราะมันตรมมันเจ็บระบมระทมเรือไทยมันอ่อนระถวยไปทางหน้าใจมาผู้สาวเขาเสเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเงินวันได้สะทกอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเก่าแต่เทละเนาะ เขาคงสิขันเขาคงสิยองจนกองอ่อนเหาะแล้วแต่สิเหตุกันโลเถาะบ่อยากขึ้นพระไปบาดใจ ให้ส่งให้สันวันเอาผู้ใดเอาซาเด้อสามไว้ได้คืนสวรรค์สลาได้เอินไอแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนละเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายอะเบาเบาแน่เด้อเอายามเธอมีแหงเจ้าบ่เอาเงินนาหน้าตากะโลบานหลังโตบังใจไอ้น้องมันแค่บางปากถึงเงินเขาก่อยมันกะเลยกัน เงินไอ้บ่นาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่ไอ้บ่มีอีหยังให้เราใจเพื่อกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง เมื่อแรงนี้ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดงเอากินต้มจอกจนโซ่เอาแจกกินแล้วจังไม่แสลงใจ แซบดีไม่แห้งแซบแต่มีอย่าเริ่มไอได้ได้ขึ้นสวรรค์รำอะไรเอินไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งคิดฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนละเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายเอาเบาเบาแน่เด้อเอายามเธอมีแห ฮะ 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 ฮะเอาเอา เฮ้เฮ้ คิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนละเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอาเอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายเอาเบาเบาแน่เด้อเอายามเธอมีแหงเจ้าบ่เอาเงินหน้าหน้าตากะโลบานหลังจอบังใจไอ้น้องอันแค่บ้างปากเกินขึ้นเขาป่วยมันกะไล่กัน เงินไอ้บ่นาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่ไอ้บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง เมื่อแรงนี้ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับจอกจนโซ่แจกกินแล้วจังไม่แสลงใจเอ้า
เอาอีพอซาลีเอา
แซ่บดินี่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  พิธีกรเอวหวาน
อีพอซาลีกับเอลดีแล้ว
อียาม ไอ้ ที่เคยกอด เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายอะเบาเบาแน่เด้อเอายามเธอมีแห่ เอินสื่ออายอะเบาเบา แน่เด้อเอายามเธอมีแหง